พอมั่งอ่ะว่า
นี่มาก็ตัดนี่นี่
สวัสดีครับ พบกับเราช่องน้องพูนทรัพย์ลักกี้นะครับผม
ตัดนี่ปั๊บนี่ใส่ตู้ไป
วันนี้มาวัดป่าเจียงนะครับ
นี่ใส่นี่ปึ๊บ
มีพิธีบวงสรวงพระครูประกำนะครับผม
มาเปรกเปรกใส่เลย
แล้วก็มาเจอกับน้องบัวบานครับ
เห็นคือไอ้คนขี้ข้านเนี่ย
ไปคลุกคลีกันหน่อยครับทำความรู้จักกันหน่อยครับ
โอ้ยอย่าว่าผม
มาเขา
อืม
จะของเขาจะของเขา
ได้มีโอกาสมาเจอน้องบัวบานนะคะซุปตาเรานะคะ วันนี้แต่งชุดเต็มยศเลย
เดี๋ยวว่ามา
แต่งองค์ทรงเครื่องครับ
อย่าของเขาอย่าของเขา
ก็ถูกกันอยู่นะนี่
จอดแล้วเอา
อืม
สัญญาบ่ดีจ้าสัญญาบ่ดี
นี่
จับมือกันหน่อย โอ้
มือกันหน่อยทำความรู้จักกันหน่อยมีเลี้ยงอ้อยเขากินเลยนี่
มารู้จักกันนะคะเนี่ย น้องพูนทรัพย์นะคะ
เอาเห็นไหม
ฝากช่องน้องด้วยนะคะ
คือบ่ขึ้นรถไปนำกันเลยนี่
หวานเจียวนะคะ พามาวันนี้
ไปเลย
ไม่เจอคุณเสือสิงห์
อย่าตีกันอย่าตีกัน
<laughs> นางตกใจช้างใหญ่เลยค่ะ <laughs> หมุนซ้ายเลย
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
<laughs>
เอา
น้องบัวบานก็ตกใจนิดน้อยนะคะ โอ้โห เป็นภาพน่ารักมากเลยค่ะ
ตกใจครับน้องผู้ซับตกใจครับ
อืม นางยิ่งไม่ค่อยถูกกันกับหมานะคะ
ไปดอก มันหันไปเห็นกันแล้ว
อืม ควานเจียวน่ารักมากเลย อุตส่าห์ให้คุณแม่ถ่ายคลิป
ถอดชุดแล้ว
ได้คลิปเด็ด
ดูมือ
อืม แต่งชุดเต็มยศเลยนะคะ บัวบาน
กำลังจะเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ
น้องบัวบานน่ารักมากวันนี้
ล่างก่อนครับก่อนกลับบ้าน
ชุดชุดหนังมัน
คุณพ่อมานานแล้วเหรอนี่
มานานแล้วครับ
มัน
โอ้ยืนเป็นชั่วโมงกว่า
มันถึงนานแล้วใช่ไหม เหรอ
มาจะชั่วโมงได้ครับ
อ๋อ เสร็จพิธียังนี่ ยังไม่เสร็จเหรอ เสร็จแล้ว
แกตั้งพูดแล้วเนาะ
อืม คนก็เยอะนะคะวันนี้
โอ้จะติดบัวบานเหมือนติดขวัญเงินไหมนี่ขวัญเงินก็ติดได้ตอนแรกๆนี่
นั่นนะ
อืมแมนมาน้ำกันมา
อืม เสี่ยวบัวบานน้องขวัญเงิน
ป่าขวัญเงิน ติดบัวบานน้ำติด
อืม
น้ำฝนน้ำฝนน้ำติด ตัวน้อยๆนี่โอ้
น่ารักนะคะนี่วันนี้ทำไมทำไมนิ่งจังเลยนี่ น้องบัวบานนี่ อืม
โอ้ดินเต็มเลยครับ
<laughs>
อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา อย่าบอกเขา อาบแล้วอาบว่าท่านเฝ้าพูด
อืม โอ้นางหน้าตาสดชื่นนั่นนี่ เห็นเพื่อน
ตามโทรมา
เอา
อืม
บอกมาเด้อไปใช่ครับ มาวัดแนว
<laughs>
บ่ท่านเลย
โอ้อย่าจกขากันต่อบัวบานเลย อย่าจกขากันต่อ
เป็นยังดอกเป็นยัง
บวงสรวงอะไรคุณพ่อวันนี้ พิธีเปิดเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผมมาไม่ทันครับ
เปิด น่าจะเปิด ก็คนเยอะอยู่นะคะเนี่ย คุณตาลุนนะคะ คุณตาตุย ตาตุย แยกกันแล้วนะคะ ไม่มีโอกาสนั่งนั่งได้ประกบกับน้องบัวบานนะคะ ซุปตาเราวันนี้
โอ้พอดีกันรอแล้วล่ะแต่งตัวเองคือธรรมชาติเนาะ นะเว้ยได้จุ่มหนาวพอดี
โอ้วันนี้บรรยากาศช้างก็เยอะนะคะ ช้างเยอะมากเลยค่ะ คุณแม่เอายามาให้น้องพูนทรัพย์เลยได้มาเจอน้องบัวบานพอดีเลย ทางโน้นรอแขก
ไป
แนะนำมันรู้ละแล้วว่ากันเลย
งานลูกนางน้อยเองครับ ลูกนางน้อยครับ ครับผม
ม่านแบบนาตอนนี้
โอ้ยนางนอกบ้านโนหลักกูนะกูนะอะไรเลยแน่นอนเลย
<laughs> โอ้จูประจำ
แต่ไรพูดที่เรียกลูกเท่าเนี่ย
นะ
เอาปัวอะไรก็ยิงแต่ไรพูดเลย
โอ้ยคนที่ชื่อดินโบไป
เอา
กระเต้าอะไรพูดจังเตะตกเตะดูเตะอ่านนี่จังดู
เออ <laughs> อันนี้ก็กลุ่มช้างบ้านเรานะคะ ทีมเดิมค่ะ อันนี้มี
ไปรวดมองเนาะ
เดี๋ยวคุณแม่ไปจับคลิปช้างให้นะคะ อันนี้เป็นช้างกลุ่มบ้านศาลาใช่ไหมนี่ อันนี้เป็นกลุ่มช้างบ้านเรานะคะ
อ่าช่องคุณครับไม่มี อ่าเหมือนเขาแล้วครับ
มียังไงคะ
คนละยี่สิบยี่สิบครับ
<laughs>
เอฟ ซี ใจดีบ้างครับ
ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะคะ
อยากทำมงคลดีก็วันเลยเราไปที่วันไปออน เอฟ ซี ไปนั่นเลย
อืม วันนี้เราได้มีโอกาสมาเห็นน้องบัวบานชัดๆนะคะ น้องพูนทรัพย์ได้ประกบกับซุปตาด้วย
โอ้ย
ทีมงานเดิมนะคะ เนี่ยน้องขวัญ
น้องขวัญครับสวัสดีจ้าเร็วเสียงเสียงดิ
น้องขวัญ แล้วก็พลายโดโดสีดอโดโด
ไอเสียงไม่ถอยดิ เสียง
อืม
เสียงย่อขาดู
อ้าวพูนทรัพย์ทำไมไม่สวัสดีกับเขามั่งลูก
โอ้จุง
ข้าก่อน
เดี๋ยวเอาไงเออ
บดสูง สวัสดีสวยบดสูง
ไปก่อนเที่ยงอะไร
<laughs> เสียงดังฟังชัดมากเลย
ไอ้จ้าเด้อเสียงย่อขาให้ลง
จ้าแล้วจ้า
ค่ะ
ต่ำลง
เออนั่นไง
วันนี้มีงานบวงสรวงก็เลยได้มาวัดกันอีกแล้วนะคะ ช้างในวัดรู้สึกว่าเริ่มเยอะขึ้น เพราะต่างคนต่างก็ตกงาน หาที่ไปกันลำบาก
เจ๊บ่ตามเจ๊กันเหรอ อ่ะรอจี้เจ๊ดูดิกับบ้าดิเลือตามเจ๊เลย
น้องขวัญมาแล้ว
ไปว่ารอดนะใครได้ในหัวเลย
เดี๋ยวเราไปดูน้อง สายฝนกันนะคะ
เป็น
อันนี้ น้องวันใหม่
มองกันนักตัวมอง
น้องวันใหม่ได้ยินว่าเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมขวัญ
ครับชื่อน้องฟ้าใสครับ
เปลี่ยนเป็น อ๋อ เป็นฟ้าใสแล้วนะคะ น้องฟ้า
เพราะว่าวันใหม่นี่มันเป็น มันคนตายเกิดใหม่ครับ
อ๋อ ชื่อไม่เพราะเป็นกาลกินี
ครับชื่อไม่เพราะ
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นฟ้าใสแล้วนะคะ ฝาก เอฟ ซี นะคะ คุณแม่เพิ่งรู้น้องชื่อฟ้าใส อือฮึ วันนี้เขามีงานอะไร
นะครับ
บวงสรวงอะไรกันนะ
บวงสรวง
บวงสรวงอันนี้เปิดใหม่ใช่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อ จากที่อื่นมาใช่ไหม
บวงสรวงอุ่น
อ๋อ
อยู่ที่คอม
เราไม่ได้มาวัดสองวันเลยไม่รู้เรื่อง <laughs> น้องสายฝน ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกันติดตามให้ให้กำลังใจช่องน้องพูนทรัพย์ลัคกี้เรื่อยๆนะคะ ซับเราจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ว่าเตี้ย ยีดุงเลยยีดุงเลยมายีดุงเลยบ้าว่าไม่
แม่ผักบุ้งนะคะ แม่กำไร สายฝน แม่เลี้ยง กินเยอะๆเลยแม่ผักบุ้ง กินเยอะนะคะ แต่ว่าร่างกายเขาเป็นอย่างนี้ บางท่านบอกว่าควานเลี้ยงไม่ค่อยดีไม่ใช่นะคะ
เนี่ยอาจารย์ร่วมกันเนี่ย
ญาติ
เนี่ยก็ได้อาจารย์ก็ได้จ้าว่าในตอนจ้าด้วยเนี่ยโอ้ย
ช้างกิน กินจนอิ่มนะคะ แม่ผักบุ้ง
มีฝนไหนมัน
แต่อย่างนี้แหละติดลูกดีนะคะ อันนี้ฝากให้กำลังใจช้างตกงานกันด้วยนะคะ ทางช่องเราค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูมากนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ
พูดดังๆสิครับ พูดดังๆหน่อยครับ
คุณแม่ยังอายอยู่ค่ะ ควานนี้ก็เซลเก่งจังเลยนี่ วันนี้สวัสดีค่ะ